เออครับเมื่อส่งถึงพี่น้องอีกกองคาังเซิงนะก็น้อยินดีครับตอนเข้าสู่คลองเก่ากอดใต้นะครับโอเคตอนต่อวันมาได้ก็เข้ามาอยู่ในรายการคลองเกมกันแทงนะครับเนาะโอเคตอนต่อวันมาได้ก็ใครมาเล่นเกมแทงเลยนะโอเคตอนต่อพี่น้องได้ก็เข้าเตือนเข้ามาในวิดีโอในะคองข้ามเหมือนเหก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ไว้ปันคลองข้ามเลยกันเนาะโอเคหรือประเด็นส้มข้าวยำนำมาเข้าขาดเข้ากว่าเดี่ยครับ Let's go. Let's go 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 Let's go oh go go oh yeah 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 อะกมาขิมมาในกาฮีร่้เขาก็มีกันนด้กันนะ oh คนปั่นเลนฟีว่ะ o ้สุดยอดเลยเป็นปั่นเลนฟีก้อยกห่อมโมลินโมลินโมลินบอกเลยก็ใค้ปั่นเลนฟีนะเป็นตัวห้อมโมลิน เล่นวตัวนวนน่นนะผนวัดตัวในพอหมดเล่นแห้งเลยวนนะแห้งแหงมากครัตอนนพน้องได้ก็เขาเชิญยามเลนเอาวีน่งอยหลัดแันพวงคองมินหลัดผนพวงเลยนะว่ามันเทยงเตียมเทงเตียนะ,นะเนาะจะอัใบยามเลนอัาหุู้จักนี่ก็โอเคมาหูจักกันจมคลิปวิดีโออันคาเลนหหนี่ร โอเคเกมมันได้ความเปลี่ยนเป็นเกม R O V เนี่ยหนะูเป็น R ตัว I ตัว O ตัว V เนี่ยหนูมือข้าวบนห้องกัำลังมื่ง R O V R R O V ในขย,ยุ่นน่นะเนาะมืงใจก็ R O V ในมันไล่เลียนมันก็จะเหมือนเจ้าหนังโมบายเจนเนี่ยนะ,ะนะเพราะว่ามือข้าได้เป็นส่งกันเล่นโมบายเจนโมบายเจนก็คารโมลินเนะาะไปกาอัมพ์พวกโมดัน เล่นอาวีนี่ยะนะมันมันมันเปลืงกันอิทดอตอดก็ยางกัว่าของยันไก็อ่าคืงยิบตั้งใจตั้งเต๊กงอเหมือนกันไว้ขนะโมบายิจนไดตั้งเอาวีเปงเปล,ง,ปล,ง,ปลงกันอิทอิตะกนะ็ยนาโอเคยินดีครับตอนเข้าสู่สเกมตามย่าหน่อยนะคราบ้ก็ขามาอยู่ในเกมกันยล่านะะโอเคอ่าอันไหนขากล่มหัว่คาคด hấp sức kêu anh làm à tôi cái kẹp bôi mà thế mà à bữa không bắt nữa nè sức này này chụp bắt này mình có học liền này trong trời yên vậy nè mình mình sức kêu là อา่าหนียดเขาหนีกากัดเขาเฮี้ยงบ่ถ่ายน้ำพุ่งในมันกากในทีๆเหม็นไรอยู่อย่าไปกากเลยเจ,จ,จ้าผ้าเออเจ้าผ้าใจเอออย่าไปกากเลยเจ,จ้าผ้าใจเออเจ้าผ้าใจเออเอ้มันมันเตะเขามันเตะเขาไ,ไปกันหรอ mời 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 มาเลยมาเอาหนึ่งด้อยกสึ้นมาเอาดดอเอคอมกดตายแล้วนี่ยอันเัากดตายในกดตายย้อนหนีไปอันอันจะรอห่างก็กดตายได้นเองฟงคำเลยเนาะจงมาเฮ้ยไอเจ้มันเปียกปุ๊เลียนไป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 โอ้โหตุตายว่ะคือ โอ้อใครยังน่าบนตีออกมาช็คกี้พยีครดูเฮ้นหน่อยคำว่าคิมากัามัอยอย่อไายคำเล่นดีนะภายเขาโคตรเล่นดีเลยไายเราตายสองอัน,นเล้วชิดหายแล้ว สันเท่าสันเท่าตายไหมปูดตายแล้วะนันก็พุ่งสั่นได้เลยมาดิได้แก้เป็นไงล่ะเจอของจริงเข้าไปแล้วแย่สมน้ำหน้าหน้าด้านไม่ปวดตายเลยเว้นนั่นนะกัน หรือหูล่ะมั้แนอันนั้นแต่มันแต่มาแน่จริงออกมาจากป้อมเห้จเจอได้แผนเผอแผ่นมันก็เจ้านั่นต้องว่าเจ้านั่นต้องมปมาดิมันกวางเนื้อมันกวางเนื้อเขาเขาตีกับจอยทั้งเนื้อไอโฟนไอมันสานะรูะ <c oughs> อหญ่ยูยมึมงแนพวกสันนมมออย่าไปชานะเจ้าผ้าแย่าหบวกกัสันอมแบเออมันสันะิมมอเหากาลยานนะแป๊บปไม่ได้เดวกบหรีแข่งก็คือคนนะน น,นีอยไหมาแค่ไหเขาเรียนดีวะพคำหน่อยมออย่าไปคำกับพ้องอย่ามาเลยอย่าไปถังเลขเข้าเลย Palace admired by all is Nhà lò mẹ rồi, nâng cầm lên đó thủ lý khá lấy, em khá oh, đấy Ok nâng này mân đấy mân cũng cả hãy nô cái này nâng hack อี hack แมวมันหูเล่นธรรมตาไงว่าเขาเหมือนเจ้าว่าเขาเล่นของของเขียนนั่นไงเหมือนเจ้าว่าเขาเล่นของของโป้จังนั้นนะโอเคมันอยู่ละมันอยู่ละมันอยู่แล้วมามาใช่อันดีมยมัน กูตายแล้วกูตายแล้วช่วยกูหน่อยดิยังไม่นะโอเคนะมันไกลกันเลยยุยอู้ไู้เจ้าแค่สังเกตนะ่ว่าเขาเขาเต็มคำา่าประสบการณ์ทั้งี่มัน ศพพี่วะันี่ยะประสบการณ์อืมเปน <c oughs> <c oughs> ็นนี่อ้อ่ะอ่นีพ่อคำนะโมมาเลยอืม <c oughs> มาเลย

Hey ma, đơn yên Mình chơi miêu lệ Chứ hôm nay mình đủ quả trong cái đúng Quay có đấy Không Yeah, ông thì quay này còn nó จะไล่นะ่ะยาลิลินอะ่ะเออนั่นมันมันมันลินเป็นนะเออนั่น,นนะอะแ,แต่ว่าเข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 าล้ำเขาแต่ว่าเขาขาอะไรก็เไม่ทางอนะไรแต่ว่าอืมใช่